โอเคทุกคนสวัสดีครับที่ผมกับอ่าคือกันนะฮะผมจะมารีวิวของทั้งหมดในอ่าอีเวนต์นะฮะซึ่งผมได้ไปหามาละได้ไปหากับคนดูแล้วก็ได้จากคนดูมาบางส่วนเหมือนกันนะฮะทุกคน ซึ่งอ่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเลยแบบว่าของอันไหนบวก stat เท่าไหร่บ้าง บวกความสามารถเท่าไหร่นะฮะทุกคน อ่ะเรามาดูกันที่ของชิ้นแรกดีกว่าอ่ะเรามาดูของชิ้นแรกเราแบบ อ่าหมวกอ่ะหมวกระดับอัตรา drop ห้าเปอร์เซ็นต์นะเรามานี่ฮะ Easter Hat นะครับ บวกอ่า บวกเลือดสามสิบนะฮะ แล้วก็บวกค่าอ่าพี่จะเรียกมันว่ามันเป็นเรียกว่า stamina แล้วกัน ผมน่าจะเรียกเป็น stamina ดีกว่า อ่ะ stamina อยู่ที่สิบนะฮะ เอาจะใส่ให้ดูนะ ผมใส่ให้ดู ผมใส่ให้ดู กระดาษของกระต่ายแป๊บ เฮ้ย ไม่น่าจัดของอ่ะ ขออนุญาตจัดของก่อนหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเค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 เขียนแล้วเขียนแล้ว โอเคแล้วนี่ใส่หมวกนะทุกคนนี่หมวกกระต่ายบวกเลือดเนี่ยหมวกกระต่าย โอเคแล้วหมวกบวกเลือดทั้งหมดสามสิบแล้วก็บวกไอ้ไอ้นะ ไอ้ stamina สิบนะฮะทุกคน จะมาดูของชิ้นต่อไปให้จะรีวิวนะฮะของชิ้นต่อไปก็คืออ่า หูกระต่ายนะหูกระต่ายอัตรา drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะบวกเลือดหกสิบห้านะฮะแล้วก็บวกค่า stamina หนึ่งร้อยนะฮะ เรามาลองใส่กันเลยดีกว่าฮะลองใส่ดูลองใส่ดู ชิง ไงหูกระต่ายคาวาอี้มาก อ่ะเรามาชิ้นต่อไปเลยนะฮะชิ้นต่อไปที่เราจะมารีวิวก็คือ ไม่ใช่ดาบดาบไว้เป็นไฮไลท์บอกแค่นี้แหละคนดู <laughs> เลือดบวกทั้งหมดอ่าหกสิบนะฮะบวกค่าไอ บวกค่า stamina อีกหกสิบบวก damage อีกสองนะฮะนี่ฮะลักษณะเสื้อ อ่านี่ใส่กับดาบแล้วโคตรเท่ อ่ะชิ้นต่อไปอันเนี้ยของไหนๆไฮไลท์วันนี้ก็คือดาบครับทุกคน ซึ่งดาบเนี่ย ผมบอกตรงๆนะแค่นี้แบบ เป็นดาบที่แบบ สวยมากฮะเอาจริงส่วนตัวคิดว่าสวยมาก อยู่มั้งมั้งนะ โอเค เรามารีวิว skill แรกของดาบนะฮะทุกคนมามาทุกคน skill แรกของดาบนะอ่าจะเป็นการพุ่งนะฮะซึ่ง ผมไปค้นหามาละ skill N นะมันจะเป็นการ Easter Easter อะไรวะ <laughs> run เพราะว่า skill skill N ของดาบนะฮะจะเป็นการพุ่งนะฮะพุ่ง เอ้าทำไม ลืมลืมลืมคนดู sorry ไอ้ลืม <laughs> โอเคนะคนคนดูเดี๋ยวมาลอง skill แรกของดาบนะ skill N นะถ้าจะไม่ผิดเหมือนมัน มันติดอ่ามันติด combo เอ้ย มันติดอันนี้นะมันมันติดแบบ เอาผมจะทำการโชว์นะทุกคน อ่ะ ฮะ พอเราพุ่งปุ๊บมันจะมีไข่ออกมาด้านหลังนะ นะฮะส่วน skill Y มันจะเป็นการ อ่าฟาดดาบลงพื้นนะแล้วแบบจะมีไข่แล้วก็ระเบิดนะฮะ แล้วก็ปาดไป ขอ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  skill N อีกครั้งหนึ่งฮะเผื่อแบบเห็นเห็นทุกคนเห็นไม่ชัดขออีกทีขออีกที อ่ะเราแป๊บหนึ่งนะครับคนดู คลิปนี้ติดติดขัดขัดนิดหนึ่งคือแบบผมก็แบบผมไม่ค่อยเก่งพูดด้วย เห็นทุกคนดูดูดูแล้วมันจะมีไข่ออกมานะทุกคน จึ๊บไข่สองฟองนี่เป็นไงทุกคน ผมมองว่าดาบดาบโกงมากอะ จริงแต่ว่าไฮไลท์ของเราแบบมันอยู่ตรงนี้ทุกคนแบบ เออแบบไฮไลท์มันอยู่นี่เลยแบบที่เราแบบ ที่เราแบบคิดว่าแบบมันเท่ที่สุดก็คือมันมันดันแบบดันใส่กับเซนบงซากุระมันดันเท่สุดๆเลยไงล่ะ นี่ไงคนดู <laughs> มันใส่กับเซนบงซากุระแล้วมันเท่มากอะแต่ว่ามันมันไม่เปลี่ยนนะผมลองละมันไม่เปลี่ยนทั้ง skill นี้แล้วก็ skill อ่า skill พุ่งของมันเนี่ย ผมลองมาดูละ เนี่ยมันไม่เปลี่ยนนะ เนี่ยฮะ โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ผมจบเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ขอบคุณพี่ต๋องขอบคุณน้องๆด้วยครับที่เข้ามาช่วยเป็น ช่วยเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงช่วยช่วยทำคลิปนะทุกคนเอาว่า เราจบคลิปเพียงแค่นี้กันดีกว่าครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ จุ๊บมั่วไปละ